สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับ เข้าใหม่อีกหนึ่งคันครับผม คันนี้เป็น Royal Enfield นะครับผม ห้าร้อย Classic ห้าร้อย นะครับ สวยมากครับคันนี้ มีท่อเดิมให้ด้วยนะครับ สวยมาก เรามาดูรอบคันกันนะครับผม ยางดอกโคตรใหญ่เลยครับ สวยมาก จานเบรก สวยๆเลยครับเครื่อง เอกสารพรบภาษีครบนะครับ ท่านไหนกำลังมองหาอยู่หรือว่าสนใจทักแชทได้ครับผม สวยมากครับ แบบแนวคลาสสิกคลาสสิกครับผม สวยๆเลยครับ เรามาดูไมค์กันนะครับ มีถังเดิมให้ด้วยนะครับ ถังนี้เป็นถังแต่ง ไมค์สามพันครับผม สวยมาก มีท่อเดิมให้ มีถังเดิมให้ครับผม ถังนี้เป็นถังแต่งมานะครับ สวย สวยเลยครับ เนียนกิ๊บ ไมล์น้อย ขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ ทักแชทผมเลยครับผม ท่านไหนที่กำลังมองหาอยู่ครับ สนใจคันไหนทักแชทได้ครับผม ทางร้านมีเยอะครับ สดผ่อนคุยกันได้ครับ ต่างจังหวัดมีบริการเก็บปลายทางด้วยครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม